ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอ กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ และกดติดตามช่องของเรา อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วย เดี๋ยวเวลาลงมันจะไม่แจ้งเตือน เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ กดด้วย ตามมาด้วยน้องผู้โชคดี ที่ตอบคำถามโดนใจในคลิปวิดีโอที่แล้ว ใครอยากเป็นน้องผู้โชคดีแบบนี้ในคลิปถัดไป ฟังคำถามจากน้องมัสคอตในคลิปนี้ให้ดี ในคลิปวิดีโอนี้คำถามพิเศษ คนดูอยากอวยพรอะไรในวันเกิดของน้องโลลิ ลงไปอวยพรวันเกิดน้องโลลิได้เลย จะเลือกหนึ่งคำอวยพรที่ดีที่สุด ไปประกาศในคลิปถัดไป ในคลิปวิดีโอนี้เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันเก่าๆ โดยกลายร่างเป็นกระต่ายอ้วนจอมตะกะณรังกระต่ายยักษ์ที่ขาดแคลนอาหารแล้วกำลังหิวโหย ใกล้ๆบ้านก็มีฟาร์มแครอทที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แต่ขณะเดียวกันก็มีเจ้าของฟาร์มแครอทที่กำลังเฝ้าแครอทของเขาอยู่ เพื่อให้อยู่รอดถึงเวลาขโมยแครอทแล้ว คั่นโฆษณาแป๊บเดียว ตอนนี้ช่องเปิดระบบสมัครสมาชิก Membership แล้ว เพียงเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท ก็เป็นสมาชิกของช่อง owenkingdom ได้แล้ว แค่ ยี่สิบ บาทนะ ยี่สิบ บาทจริงๆ ราคาโคตรจะน่ารัก ใครสนใจไปสมัครเลย เปิดเสียง <laughs> ลืมเปิด โอ้ บ้านที่ไม่มีอาหาร มีแต่เบอร์รี่โง่ๆที่กระต่ายไม่ชอบกิน
รสชาติคือขี้นี่
เย่มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า กระต่ายอพยพมาหวัดดี
เอาสวัสดีเพิ่งตื่นนอนกลางวันเองนี่
มีอยู่แค่เราสองคนในรังเองเหรอ
อ่าเออคนอื่นๆก็อยู่นะแต่ออกไปหาอะไรกินหมดแล้ว
จะไม่มีอาหารไหมอะไรน่าจะอยู่น่าจะเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้
แต่แถวเนี้ยนะเออรู้ได้ข่าวว่ามีชาวนาหรือชาวสวนมาเปิดเออทำแครอทอยู่แถวเนี้ย
ฉันชอบกินแครอท
โอ้ฉันก็เหมือนกันเลยอ่ะแต่แต่แต่ฉันไม่กล้าไปขโมยของเขาอ่ะเดี๋ยวโดนตีอะ
เฝ้าแครอทของเขาอยู่ นี่ฉันเอาญาติๆจากเอ่อขั้วโลกเหนือฉันมาด้วย
ไหน
นี่แล้วก็มีน้องผู้โชคดีในคลิปนี้ด้วยแหมนี่คือน้องผู้โชคดีดูเห็นชื่อป่ะแหมใครจะเป็นน้องผู้โชคดีก็ตอบคำถามคลิปนี้ซะคนดูน่าจะได้ยินไปแล้วนะโอ้นี่มันต้องเป็นร้านร้านขายของชำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเกม Minecraft อยู่แล้ว
โอ้ my god
เป็นรูปที่ เป็นรูปที่มีทุกบ้านมีตังอย่างนี้อีเพิร์ดเตรียมเปิดร้านแน่นอนแต่อีเพิร์ดยังไม่อยู่
น่าใช่แล้วตอนนี้เราทำอะไรก่อนดี
ตามมันนี่ฉันรู้ทำอะไรก่อนจริงๆมันก็ผ่านมาวันหนึ่งแล้วนะจากหลังจากที่ลงไปนะแต่ก็ยังไม่สายที่คนดูจะได้ happy birthday น้องโลลิวันเกิดน้องโลลิคือวันนี้ตอนที่ถ่ายอยู่เค้กของเอิร์ธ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 เตรียมเอาไว้ให้น้องโลลิ
Happy birthday, motherfucker!
มาที่นี่ให้หมดแล้วมา happy birthday ไอเปียกนี่กันเถอะ
What the hell?
happy birthday ไอเปียก นี่ happy birthday Happy birthday อุดอุดแอบอยู่ตรงนี้อุดอุดอายเหลือเกินอุดทำเค้กให้น้องโลลีด้วยเห็นเปล่าเค้กน้ำผึ้งแล้วก็เค้กช็อกโกแลตให้กับน้องโลลี อ้าววันดีกิสลี่วันนี้วันเกิดน้องโลลีด้วย
อ้าวสวัสดี
Happy birthday น้องโลลีซีเนี่ยอุตส่าห์ทำเค้กเตรียมให้น้องโลลีเป่าเลยนะโอ๊ตโอ๊ตทำเค้กของจริงส่งไปให้น้องโลลีที่บ้านด้วย โอ๊ตโอ๊ตล้อเล่นไอ้นั่นไม่ใช่เค้กโอ๊ตโอ๊ตหรอกที่บ้านน้องก็ทำให้แต่ไม่น่าโอ๊ตโอ๊ตทำไมก็ไม่รู้อย่าอย่ามันโกรธเลยเว้ย <laughs> น้องโลลีเดี๋ยวจะให้น้องโลลีเป่าเทียนละกันนะแต่ว่าระดับอีวาแล้วธรรมดาไม่ได้หรอกนะมัน
โอ้โห
Happy birthday to you น้องโลลิเป่าเค้กเลยเป่าเทียนเลย
จะเป่ายังไงเนี่ย
เทียนโคตรยาวเลย
เทียนพรรษาโอ้
เลยสูงเกินไปแล้วเอาล่ะคนดูก็ไป happy birthday น้องโลลิใต้คลิปได้อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะมันเอาจริงตอนลงไปมันน่าจะเลยมาวันหนึ่งแล้วแต่ก็ยังไม่สายไป
โอ้เป็นเรื่องละเจ็ดเองอะ
ฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วแกมีอะไรไหม
อ๋อใช่รู้สึกว่าจะเหมือนมีคนสองพวกชาวบ้านเอาอะไรมากินกันข้างนอกฉันก็เลยหยิบจิ๊กมาอันหนึ่ง
บ้านมันอยู่แถวไหนอะเราอยู่งี้ไม่ได้นะมีญาติๆต้องดูแลอีกพวกเขากำลังหิวโหยมากเลยเราต้องออกไปหาแครอท
อ่าตามฉันมาตามฉันมาตามเส้นทางนี้ไปเลย
อีเพิ่งเปิดร้านแล้ว
นี่เลยนี่นายต้องตามทางแถวๆนี้ไปแล้วนายก็จะเจอหมู่บ้านพวกเขา
โอ้อีเว่งแกจะไปไหนอ๋อฉันจะไปเอาแครอทให้ฉันจะไปสำรวจเราจะได้มีกินกันสักทีงั้นเราจะอดตาย
จะว่าไปหน้าเพราะเรานี่ก็แก่ทุกตัวเลยนะ
โอ้ยมันอ้วนตูตาจูจ้าเหลือเกินเดินไปเร็ว
โอ้ยเดินลำบากนั่นเห็นไหมข้างบนนั่นนั่นเห็นไหมปะ
นั่นอะไรอ่ะนั่นมันหอประภาคารบางอย่างที่มีแสงวิบวับวิบวับอะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันวิบวับมากเลยอ่ะ
แถวนี้นอกจากพวกเราแล้วก็มีสัตว์อื่นด้วยนะ
โอ้ยแม่
อ้วน อ้วน
เดินข้ามสะพานไม่ได้
อ้วน
มีคนหรือเปล่าอ่ะ
เออดูลักษณะก็น่าจะมีคนนะ
นี่อะไรอ่ะนี่แครอทใช่เปล่าอ่ะโอ้ฟาร์มแครอทที่เราเรามีกินเลยนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วฉันฉันไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอกินเอา
อ้วน แล้วก็เอาด้วยอันนี้อยู่ทำไมเขารู้สึกเป็นคนแอบมองฉันอยู่
โอ้ยหยุดนะ
เฮ้ย
งำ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  อะไรหิวหิว หิวหิว งำงำงำย่อยย่อย
เออพวกนาย
อะไรอ่ะ
ตะกาตะกามแล้วเกิน
อ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้
พวกแกขโมยเหรอ
เราหิวเราหิวอ่ะ
เราต้องการแครอทนะเราหิว
โอ้ยถ้าต้องการแครอทมันก็ต้องมีของแลกเปลี่ยนสิ
ขอแลกเปลี่ยนเหรอ
อันนี้ไป
ใช่
เก็บผักกาดข้างทางมาเหรอเพื่อน
พี่ตลกมากเหรอนะ
โอ้ยอยากกัดนะไม่เอาหมี หมี
มีมีน่ากลัว
ไม่เอาหมี ไม่เอาหมีฉันกลับบ้านแล้วฉันไม่ยุ่งฉันไม่ยุ่งกับพวกแกแล้วพวกแกพวกแกดูไม่เป็นมิตร โอ้ย
อ้วนอ้วน
ไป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 
เพื่อนฉันยังเก็บแครอทซุกไว้ในร่องก้นฉันอยู่ฉันว่าน่าจะมีเอาไปขายได้ หิวข้าว เอา ขอข้าวกินหน่อยเฮ้ยมองซ้ายมองขวาไม่มีอุดอุด
แหว่งอุ๊ย
เอ๊ะกิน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 
ไม่ มันไม่อยู่มันไปไหนมันไปเล่นไหนมันไม่รู้อีเพิร์ดลาแกเปิดโอ้ย
เฮ้ย
โอ้นี่นี่คือนี่คือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งสุดในไมค์คราฟไปสิ่งและศรัทธาอีเพิร์ดไปฉันรู้ว่าแกต้องการแครอทมากขนาดไหนแกถึงมาเปิดร้านที่นี้เพราะว่าแกรู้อนาคตอยู่แล้วว่าพวกเราจะหาอะไรมาให้แกนั้นแกเลยมาเปิดร้านที่นี่เราจะเอาแครอทมาขายให้แกแกต้องจ่ายเงินเรามา
อ่าเอาตังค์ไป
โอ้เอาตังค์ดีกว่าไม่ได้ตังค์มันกินไม่ได้เราจะไปทำไมอะ
เฮ้ยขอขายของแครอทด้วยครับ
เออตังค์มันกินไม่ได้แต่คนเขาอยากได้ตังค์อ่ะเออ
โอ้ เฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยเนี่ยเราเอาแครอทอะมาขายให้อีเพิร์ดได้ตังค์ใช่ปะ
ใช่
แล้วเราก็เอาตังค์อะไปซื้อแครอทอีกทีเว้ยพอเราได้แครอทใช่ปะเราก็เอามาขายไอ้เพิร์ดเว้ยพอเราขายเพิร์ดได้ตังค์ใช่ปะเราก็เอาไปซื้อแครอทอีกทีเว้ย เนี่ย
ไม่ต้องกินเหรอ
เพื่อ
สต็อกสต็อก
ฉันจะไม่ได้อะไรเลยอ่ะฉันใช้ของขายไปแล้วอ่ะ
เอาไปแบ่งเพื่อนเร็ว โอ๊ตโอ๊ตก็พาครอบครัวมาเหมือนกันเพราะว่าครอบครัวโอ๊ตก็ชอบกินแครอทมันก็ตายเลย
โอ้
โอ๊ตโอ๊ตมีภารกิจให้เห็นเปล่าว่าในบ้านพวกแกมันจะมีช่องรูทำฟาร์มได้โอ๊ตอยากให้อยากให้อีเวนกับอีนายช่วยทำฟาร์มแครอทให้หน่อยโอ้ใช่เราปลูกเองเราก็ปลูกไว้ขายเองด้วยเหมือนกันนะอีนาย
เออนั่นสิ
ใช่แล้วโอ๊ตโอ๊ตกำลังจะบอกเพราะมันมีพื้นที่ให้พวกแกทำฟาร์มแครอทพวกแกไม่ต้องไปขโมยแล้วมันอยู่แล้วไอ้อูดว่าตัวไหนเอานี่ไงโอ๊ตโอ๊ตอยู่นี่
ปกติก็เดินออกบ้านลำบากอยู่แล้ว
ให้ครอบครัวโอ๊ตอยู่ด้วยนะนิดเดียวเองไม่เยอะเลยไม่เยอะเลย
โอ้ยโอ้ย นี่เด็กมาเยอะเนี่ย
อุดอุดติดสัตว์โฆษณาขั้นเวลาแป๊บหนึ่งเผื่อใครอยากจะให้ค่าขนมพี่เอาไว้หรือเป็นค่ากาแฟอย่างงี้ในการทำงานนะนะนี่ระบบ Super Thanks บนหน้าจอเลยน้องๆสามารถ donate เงินมาได้เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใครไม่รู้ไอ้ใครกันเค้กโอ้ล่ะมันแหวง
แหว่งอุ๊ย
นี่นี่คือที่เก็บของเรา
โอ้โห
เอานี่เอานี่ไปนี่แหละจุดเริ่มต้นการทำฟาร์มของเราวางดินดิโว้ยวางดินแกปลูกไม่เป็นเหรอเนี่ย
ว้าว
นี่ไง
เกิดมาไม่เคยทำเกษตรมาก่อน
อย่างนี้แหละเดี๋ยวเราจะต้องปลูกให้เยอะๆเลยมันมีพื้นที่เราปลูกเราไปปลูกกันดีกว่าเฮ้ยมนุษย์หมี
หมี
อะไรอะไรอะไร
ไม่ทำไมไม่ทำไม
นี่ไอ้เพื่อนซ่อนตัวแล้วอีนายมนุษย์มามาเจอรังเราแล้ว
อะไร
โอ้ยทำไมหมูเยอะจังเลยโอ้ย
ว่าไงนะ
นี่
เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกนี้ใครเนี่ยอ้าวเอ็กดีนี่หว่านี่พวกแกอีกแล้วเหรอมาทำไมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยมาคุยข้างนอกมาคุยข้างนอกมา
โอ้ย
ไปกันไปแล้วไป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 โอเคโดนกระต่ายตบตาย
โดนโดนทีนกระต่ายถีบตาย
ว่าแต่ว่านายมีปัญหาอะไรพวกเราเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่เคยเห็นไอ้ชาวไร่คนนี้มาก่อนไอ้พวกนี้มันเป็นเจ้าของไร่แครอทตรงหมู่บ้านตรงนั้นไงอันนี้เอาเงินไปเลยเนี่ยเอาเงินไปนะซื้อด้วยเงินไงเอาเงินทุกอย่างโลกขับเคลื่อนด้วยเงินเอาเงินไปแล้วของมา
หายเลย
หาของมาของมาเลยเอามามามา
ฉันขายฉันต้องการแครอทสองสต็อก
อ๋อ
โอ้
ไป
อะไรชาวไร่ชาวไร่อะไรหันหลังดิ
อุ้ย
ชาวไร่เอ็กดี
ว้าวแค่มาเยี่ยมดูเฉยๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าเก็บดินไม่ได้
เดี๋ยวฉันจะถางดินให้ละกัน
อ้าว
อูดไม่รู้
ไม่รู้หมัดหนักบอกเลยว่าขาเราหนักมาก
โอ้ย
มีการเชื่อมต่อหนึ่งหายไปจากสารระบบอดอดใครทำญาติอดอดตายตัวหนึ่งอ่ะ
เออแต่ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นเพิร์ดเลยอะไรมีคนกำลังนอน
มันก็ทำการค้าขายอยู่ที่เอ่อบ้านชาวไร่เหมือนกันมันน่าจะไปทำที่นั่นอยู่เราจะให้เพิร์ททำไร่ให้เลยดีกว่างั้นอีเพิร์ทมันมีพื้นที่ว่างๆอยู่เป็นรูแกเข้าไปปลูกแครอทให้เราหน่อยสิเอาไปเลยเนี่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 ยว้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเยอะ
นั่นนั่นอะไรอะอีเพิร์ท
ตรงไหนที่มีน้ำปลูกให้หมดเลย
ในมือแกอะไรอะแกทำอะไรอะนี่แกทำงี้ก่อน โอ้
เฮ้ย
ไวจังวะแม่แค่ไอ้เพิร์ทแค่เอานิ้วจิ้มบล็อกก็หายไป
แข็งแกร่งเหลือเกิน
แค่ปลายนิ้วของอีเพิร์ทเท่านั้นเฮ้ยเฮ้ยเพียงแค่การจ้องมองของไอ้เพิร์ททำให้แครอทโตได้ ไอ้จะไปไหนอะไป raid raid แครอทไอ้ขอให้โชคดีแล้วกันเราต้องทำให้เนียนๆเท่าไว้ตัวเราใหญ่ขนาดไหนเราซ่อนไม่ได้หรอกแต่เวลามันมาเราต้องทำเฉยๆไว้ไอ้แกทำอะไรอะ
นั่นสิเออ
แกทำอะไรอะ
เก็บเกี่ยวแครอทไง
เก็บเกี่ยวแครอทเหรอ
ใช่
แม่งเอ้ย
ไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ว้าย
ไอ้อ๋อแปลเราเป็นหมีดิ
อะไรมาวะ
แปลงเลยอ๋อ มันตามมันหลอกหลอนเราเอ้ยมันมันมันไม่ทำเรามันไม่ทำเรา
ทำไมอ่ะ
อ้าย
ไม่เห็นเราเป็นแค่สัตว์เหรอ
มันจะ มันจะไล่กัดแค่พวกมนุษย์เท่านั้นทำไมทำไมฟาร์มนี้ไม่ใช่หมาเฝ้าฟาร์มไม่ใช่หมีอะ
มันนวัตกรรมใหม่นะ
ฟาร์มรัสเซียเหรอใช่หมีเฝ้าฟาร์ม หมีเอ้ยโอกาสดีโอกาสดีเข้าไปแชมป์รวดหน่อย
ว้า
โอ้ยเอเมอรัล
เฮ้ยเฮ้ย
แล้
แม่เกินแล้วเกินแล้วโอ้ยรวยรวยรวย
ว
โอ้ยรวยโอ้ยกำไรทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหเงินทั้งนั้นเลย แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ
เราเราจะขึ้นไปยังไง
เราอ้วน
โอ้ย
ฉันได้แครอทมาเต็มเลยอ่ะเรากลับกันเลยเปล่า
ยัง เอาให้คุ้มเอ้ยสวัสดี
เฮ้ย
ไม่ทำอะไรอ่ะ
มีอะไร
อะไรอ่ะ
แล้วเข้าไปดูบ้านแกแล้วฉันฉันอยากรู้อยากรู้อยากเห็นเฮ้ยอะไรแกแล้วแกไปซื้อมาจากไอ้เพิร์ดแน่เลย
อะไร
อ๋ออันละ
อะไร
ไอ้นั้นเป็นเบอร์รี่เรืองแสงเป็นผลผลิตจากบ้านเราเอง
โอ้
ไหน
ย
นี่อะไรใช่ใช่ใช่นี่อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ย
เห็นภาพเลยอีกดีว่ามีกามากินแปลงผักแกแกก็โยนประทัดใส่มันนะบนเนี้ย
เออไง
ได้ไหมได้ไหมเออในเฝ้านา
ปืนหน้าไม้ยิงมันไง
ไอ้กี้ชูชูชามันไอ้ชูชูชามันกัดไล่แกพังเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
อ้าวเรียบร้อย
อ้าว
เออเอาเพื่อนกัน
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ค่ะ
บล็อก
เออเก็บ
netherite
โอเคเออเราไปเยี่ยมแค่นี้แหละแล้วขอตัวกลับก่อนนะ
โหบ๊ายบายนะ
บ๊าย บาย
I'll be back.
โอ้สต็อกเหรอสต็อกระหว่างเดินกลับบ้านฉันมีเรื่องเล่าของที่หายากกว่านั้นอีกไหน
อะไรเหรอ
รู้จักเป่าแร่ออปตัส
ฮะเรืออัพเยอะรอดับแร่ในตำนานนี่นะ
แร่ที่ทุกคนจะเอามาประกอบกันกลายเป็นแว่นออปตัสนั่นเองใช่แล้วมันคือแว่นกรองแสงที่ใช้ในการจ้องคอมหน้าจอคอมพิวเตอร์นะโดยเฉพาะอีเวนต์นะที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือรุ่นฟอร์คอนนั่นเองตามรูปเลยนะมีแมวน้อยด้วยเห็นเปล่ามันเป็นรุ่นเอ่อกรองแสงให้พอเป็นแว่นสายตาให้พี่โอเว่นด้วยนะรุ่นฟอร์คอนนะของพี่เว่นที่ใช้อยู่มันมีรุ่นอื่นอีกเยอะเลยนะคนดูสามารถไปเอ่อไปที่แฟนเพจของออปตัสได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะไปคุยดูได้ไปจับจองวันได้ครับไปดูได้เลยว่ามีรุ่นอะไรที่คนดูสนใจบ้างนะมีรูปแบบกรอบแว่นอะไรแบบหลายอย่างมากเลยโคตรหลากหลายนะฉันมี emerald มาขาย
ขยาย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 แล้วต้องขยายคิดว่าตอนนี้พวกเอ่อพวกมนุษย์มันสงสัยอย่างว่าใครเราหายไปไหน
ไม่มีวันเพราะว่ามันกำลังวุ่นวายอยู่กับไอ้เจ้าชูชูชาวนั่งโง่นั่น
ยกความผิดให้ไอ้หมอนั่นสินะ
ใช่แล้วไอ้นั่นรับผิดไปเฮ้ย มีกุญแจมันห้อยทิ้งเอาไว้วะพลังระดับพระเจ้าแต่ว่ามันโง่ติงตองดักดานในขนาดนี้เอาเอากุญแจห้อยไว้ตรงกล่องนี่มันใช่กุญแจเปิดนะ
เร็วก่อนที่อีเพิร์จะกลับมา
แว่นออฟตัสแว่นออฟตัสออฟตัสใส่แล้วกันไฟ
เนี่ย
เฮ้ยนี่อีพัดเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ แลกกับไอ emerald นั่นแล้วก็แครอท
หนึ่งล้านนี่ไม่ถึงหนึ่งล้านนะ
แล้วแก
ไอ้ฉันมี emerald นะอันนี้ไปไป
เอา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 ใส่เข้าไปดิ
นี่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 
เอิร์ดเอิร์ดแบ่งแครอทให้เพื่อนเพื่อนเอิร์ดเอิร์ดด้วย
ทั้งหมดเนี้ยใช้แค่สามร้อยดอลลาร์
โอเคดิวดิว
ขายของนะครับผมอยากได้อะไรที่มันพาผมเดินง่ายๆหน่อยอ่ะ
ขอแลกเพชรหน่อยแล้วก็ต่ายกระต่ายไม่อยู่ในรังแล้วมีแต่หมู
นั่นก็ตายอพยพไปกันหมดแล้ว
นี่มันเป็นแผนอุดๆแน่เลยอะ
คุณอุ้ยยึดหลัง
ไม่ดี
เราจะตีดาบดาบให้กลายเป็น netherite ได้ยังไงอะเราต้องใช้อะไรอะอีเพิร์ดขออุปกรณ์ที่มันตีดาบให้ได้กลายเป็น
อืม
netherite หน่อยดิมันต้องใช้สักอย่างฉันลืมอะ
มีถั่วไหม
อ่ะซื้อได้แล้วอีเพิร์ดให้มาเร็วโอ้
เฮ้ยอะไรอะ
อีนายนี่
เฮ้ย
นี่คือดาบที่เราตีขึ้นมากันเอง
ว้าว
New order will rise.
อีนาย
ฮะ
เอาไปเราพร้อมที่จะใช้อำนาจแล้วเว้ยเพราะเราเหลิงแล้วเว้ยเรากำลังแข่งแข่งแล้วเราจะเหลิงเว้ย
โอ้กลับไปทำฟาร์มกันต่อเหอะ
เออ
อุเง
เกินไป
ว่าติด เงี้
เนี่ย นั่นเสียงตอนเจ็บ
เอาละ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 เราต้องหาที่แคบๆก่อนเพื่อทำการเจรจาได้คุยกันได้ชัดๆหน่อยอย่างชัด
จะปิดทำไมอ่ะเริ่มระแวงแล้วนะปิดทำไม
ๆเราจะเราจะทำการเจรจาโอ้ยหมี
หมี
อะไรเจรจาอะไร
เราจะทำการเจรจา sit down ก่อนเลยกิสลี่ sit down please sit down please
อ๋อ อ้าว
ไหนไหนก็เจ้าไอ้เจ้าของไร่เจรจาอันนี้เป็นหัวหน้าเหรอ เออเออส่งแครอทมาให้หมด
เอา
อะไรเนี่ย
แอนส่งแครอทมาให้หมด
ไม่มีทางสลอกนะ
ฉันขอเตือนแกไม่มีวันเอาชนะเราได้รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
อืม
เพราะฉันได้ทำการเรียกฝูงอีกามาแล้วยังไงล่ะ
อะไรนะ
ไงเรากระโดดมาดูข้างนอกสิมันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
ฉันไม่อยากจะทำร้ายเด็กผู้หญิงส่งแครอทมาเดี๋ยวนี้
โอ้ทำไมทำไมใจร้ายอย่างนี้อ่ะอุตส่าห์คิดว่าเชื่อใจกันได้อ่ะ
โอ้ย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 ช่วยด้วยฉันไม่มีดาบฉันเผลอกินดาบเข้าไป
แล้วแกจะกินดาวเข้าไปทำไมเอาเหรอเป็นหมีกิซซี่เหรอ ฉันไม่อยากทำร้าย
มาเร็วเข้าน้องหมาเราต้องไปจัดการเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง
ไม่ได้
อันนั้นอย่านะ
ไม่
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 น้องหมา กลับมา
เอ็กดี เอ็กดีโอ้ยหมีหมีรัสเซีย
ไม่นะน้องหมาไอ้เพิร์ด
เรา
ทำอะไร
โอ้ยกาไม่บุกโว้ย
โอ้
ควักตังมาฉันขอซื้ออีกาเพิ่มหน่อยสิ
โอ้ my god my god เป็นฝูงเขาขายเลย
ไอ้ไอ้เพิร์ดมึงปล่อยนกเหรออะไรมึงเนี่ย
ทำไมมีแต่อีกาเนี่ย
มันจบแล้วกินนี่มันไม่เหลืออะไรแล้ว
คือไปจิตแล้วจบ
ไม่มันยังเหลือ
มันไม่เหลือแล้ว
มันมันมันยังเฮ้ยหมีหมีรัสเซียมาเนี่ย
ไม่น้องสวนพี่มันยังเหลืออยู่
มันไม่เหลือดิเดี๋ยวมันจะหายไปแล้ว
ดูพลังอำนาจไอ้เพิร์ดดิเฮ้ยสู้สู้
งั้นก็รีบเก็บเกี่ยว
สู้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 
จะกระตุกหมดเลย
ไอ้เพิร์ดโอ้ย
มาดูนี่มาดูนี่
ไหลกระตุกไหล
อะไร
มาดูนี่
เฮ้ยหมีหมีรัสเซียสัตว์เลี้ยงฟาร์มเฝ้าฟาร์ม
โอ้ อะไรวะเนี่ย
หมี
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
หมีรัสเซีย หมีรัสเซียเหรอสสต็อกสต็อก
โอ้โห
ดูดิ
แบ่งแบ่งเอิร์ดเอิร์ดไหน
เอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเราเอาเราไปแจกไปกระต่ายกัน
ไม่ไม่ไม่เอาที่นี่ไม่เอาที่นี่ โอ้ยว้ายเอาออกเดี๋ยวนี้ใจเอาแครอทไปมันกินผลผลิตของแกแล้วแกจะเอาไป
เนี่ยเนี่ย อุ้ยโอ้
มันเกิด
ไปดีกว่า
หนีเร็วไปด้วย
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ไอ้เดี๋ยวตัวรอด
หนีหมดหนีหมดทุกคนแล้ว
You sussy baka.